สวัสดีครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น กระสุนสำหรับปืนยิงตะปูนะครับ เป็นกระสุนขนาด.22ที่เป็นแบบหัวจีบนะครับ มีแต่เสียงนะครับ เมื่อใส่ปืนยิงตะปูเข้าไปก็จะมีแรงดันในการดันตะปูเข้าไปในเนื้อวัสดุนะครับ เช่นไม้เหล็กนะครับ พวกนี้ กระสุน จะคล้ายกับกระสุนปืนจริง.22หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะครับ ตัวกระสุนปืนยิงตะปูเนี่ยเขาจะเป็นแบบหัวจีบนะครับนี่หัวจีบจะไม่มีหัวกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่สามารถที่จะผลักดันหัวกระสุนอะไรออกไปได้ นอกจากหัวตะปูนะครับ ที่จะยิงลงไปในเนื้อไม้ เนื้อวัสดุเนื้อเหล็กอะไรต่างๆนะครับ ก็ ปืนยิงตะปูนะครับ เป็นกระสุนหัวจีบ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องถามถึงเรื่องกระสุนมีขายที่ไหนอะไรเงี้ยผมไม่ทราบนะครับ ในส่วนของกระสุนปืนผมมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ นำมาเป็นความรู้ให้กันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ